ช่วงนี้นะคะจะพาไปส่องนโยบายในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำปี 2568 ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ การปรับอัตราค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำนะคะปี 2568 ให้กับแรงงานทั่วประเทศนอกจากทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของลูกจ้างดีขึ้น ยังทำให้ระบบหมุนเวียนทางเศรษฐกิจดีขึ้น จากปัจจัยการใช้จ่ายของแรงงานที่เพิ่มสูงขึ้นด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ก็เห็นด้วยครับเพราะว่าเนื่องจากค่าใช้จ่ายที่แต่ละวันที่มันเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าในเรื่องของรายรับเนี่ยยังเท่าเดิมคือมันไม่สามารถเติบโตได้เลยครับคือจริงๆแล้วก็เห็นด้วยแต่ว่า ผมว่าผมมีแค่มีความรู้สึกว่า ปัญหาหลักของมันจริงๆแล้วคือเป็นเรื่องของเศรษฐกิจมากมากกว่านะครับแต่ว่าในเรื่องของค่าจ้างเนี่ยก็เห็นสมควรในการปรับขึ้นแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วคือทางรัฐบาลเนี่ยต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจให้มัน จากซบเซาเนี่ยกลับมาคึกคืนให้ได้
เสียงสะท้อนของลูกจ้างในสถานประกอบการโรงแรมพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาต่อการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำฉบับใหม่หลังคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอและมีผลบังคับใช้รับศักราชใหม่เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาเพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจและการดำรงชีพของพี่น้องประชาชนในปัจจุบัน ขณะที่ฝากฝั่งผู้ประกอบการเห็นด้วยกับมาตรการดังกล่าวแม้ก่อนหน้านี้จะเคยให้เงินค่าจ้างรายวันที่สูงกว่าอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำอยู่แล้วด้วยปัจจัยการประเมินทักษะฝีมือและประสบการณ์การทำงานเป็นที่ตั้งและยอมรับว่าการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างใหม่ในปี 2568 ย่อมส่งผลให้สถานประกอบการมีต้นทุนค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งที่นายจ้างต้องเตรียมตัวคือหาแนวทางปรับค่าจ้างที่ถูกต้องและเหมาะสมต้นทุนไม่บานปลายและไม่เกิดปัญหาแรงงานตามมา
คือทุกอย่างมันก็ต้องปรับขึ้นเหมือนกันหมดเลย แล้วก็มันก็ทำให้ว่าผู้ประกอบการเองเนี่ย ต้องเพิ่มรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ไม่สามารถจะหารายรับมาทดแทนรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในหาดใหญ่ตอนนี้เองนะครับเขาก็มอง คือมีบัตเจ็ตอยู่แล้วว่าเราไม่ ฟุ่มเฟือยเหมือนแต่ก่อน เราต้องการที่พักที่เที่ยวทานอาหารอร่อย ซึ่งตอนนี้มีให้เลือกเยอะ ทีนี้ผู้ประกอบการก็ไม่สามารถที่จะขึ้นราคาของห้องพักได้นะครับ ซึ่ง ตัวของทางโรงแรมทดลองที่จะปรับราคาขึ้นแค่ห้องละ 50 บาทนะครับ ก็ ผลตอบรับนะครับ ไม่ดี แล้วก็การที่จองอยู่แล้ว ลูกค้าก็ยังยกเลิกด้วยครับ
สำหรับการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำทุกจังหวัดใช้หลักวิชาการบนพื้นฐานข้อมูลทางเศรษฐกิจที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศและการปรับขึ้นแต่ละจังหวัดมีการศึกษาผลกระทบจากหลายภาคส่วนทั้งผู้ประกอบการและแรงงานเพื่อให้ครอบคลุมและมีความเหมาะสมโดยในส่วนของจังหวัดสงขลาเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ได้รับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำรอบใหม่จากเดิม 345 บาทเป็นวันละ 380 บาท ข้อดีของการปรับอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำคือเกิดการใช้จ่ายมากขึ้น แน่นอนว่าจะส่งผลดีต่อการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจทั้งในพื้นที่และโดยภาพรวมของประเทศ อีกทั้งยังทำให้ความเป็นอยู่ของแรงงานดีขึ้น เกิดความเสมอภาคและเท่าเทียม อย่างไรก็ตามในแง่ของนายจ้างและสถานประกอบการ เสนอให้รัฐควรมีมาตรการเสริมเพิ่มเติมเข้าไปพร้อมกัน ทั้งนี้เพื่อให้กลุ่มที่จะได้รับผลกระทบจากนโยบายการขึ้นแรงงานขั้นต่ำ ไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการที่ไม่มีความพร้อมในการจ่ายค่าจ้างเพิ่ม รวมถึงแรงงานบางส่วนที่จะตกหล่นจากนโยบาย สามารถปรับตัวไปพร้อมกับนโยบายใหม่นี้ได้โดยไม่ลำบากจนเกินไป อัครพงษ์บุญชีพถ่ายภาพ ลลิตวดีแก้วสองเมือง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา